สนับสนุนโดย ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง ตราแม่ครัวฉลากทอง The Seed คู่หูก้องโลก ฉายแล้ววันนี้ในโรงภาพยนตร์
สามร้อยหกสิบ องศา Go Green ช่วงนี้เราจะมาดูกันว่าข้อมูล Go Green จะนำท่านไปสู่การระวังภัยพุธที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อย่างไร ไปเริ่มที่การดูปัจจัยควบคุมอากาศที่จะกระทำกับเราเพื่อเห็นภาพของสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมานะครับ ก็ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหน้าครับ เมื่อความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากจีนที่ปกคลุมไทยและสปป.ลาวมีกำลังไม่แรงทั้งไทยและลาว เอฟ ซี แฟนคลับของผมนั้นก็จะมีอากาศที่เย็นลงคงเป็นไปได้ยากครับ เนื่องจากว่าความหมายของปัจจัยควบคุมอากาศที่เป็นแบบนี้ก็คือจะทำให้มีอุณหภูมิที่เพิ่มสูงขึ้นได้นะครับทว่าในภาพรวมแล้วเราก็ยังมีอากาศที่เย็นๆในตอนเช้ากันได้อยู่แต่ไม่ได้เย็นกันมากและก็มีหมอกในตอนเช้าด้วยครับแบบนี้ก็ย้ำเตือนใครจะต้องสัญจรตอนเช้าก็ต้องใช้ความระมัดระวังเมื่อผ่านบริเวณที่มีหมอกด้วยนะครับเพราะว่าทัศนวิสัยหรือการมองเห็นระยะไกลนั้นจะลดลงทำให้อาจเกิดอันตรายได้ครับสำหรับภาคใต้ครับเมื่อข้างบนเขามีลมหนาวกำลังอ่อนลงพฤติกรรมของลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือก็จะลดความแรงลงอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับผลก็คือแนวโน้มฟ้าฝนในภาคใต้จะลดลงมากนะครับต่อเนื่องจากจากวันนี้เป็นต้นไปนะครับสำหรับคลื่นลมในทะเลอ่าวไทยและอันดามันนั้นก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรครับ จากสภาพปัจจัยควบคุมอากาศเป็นแบบนี้จะได้ไปสู่การเตือนภัยสภาพแวดล้อมพุธที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนี้ครับ สำหรับสภาพอากาศที่ดูหนาวเย็นลดลงและมีฝนน้อยลงในภาคใต้นี้จะมีไปจนถึงอย่างน้อยวันพฤหัสบดีนี้ครับจากนั้นเตือนล่วงหน้าเลยครับให้จับตาเลยครับศุกร์ที่ สิบสาม ธันวาคมเป็นต้นไปมีความเป็นไปได้สูงที่ความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากจีนที่มีกำลังแรงระลอกใหม่จะแผ่ลงมาปกคลุมไทยตอนบนและสปป.ลาวทำให้ปลายสัปดาห์ไทยตอนบนบางที่จะมีฝนโดยเฉพาะในภาคกลางภาคตอนออกและอีสานตอนล่างนะครับขณะที่ภาคใต้ตั้งแต่ชุมพรลงไปท่านจะกลับไปเจอกับฝนที่ตกหนักถึงหนักมากและหนาแน่นขึ้นได้นะครับส่วนชาวไทยตอนบนการมาของมวลเย็นนี้จะทำให้ช่วงสุดสัปดาห์ถึงสัปดาห์หน้านั้นอากาศจะมีอากาศที่หนาวเย็นลงฮวบเลยครับอย่างแรงจะไม่สบายจากความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นนี้ได้ขอให้ระวังอันตรายกันไว้ด้วยนะครับ เตือนการจัดการน้ำของพี่น้องเกษตรกรก็คือช่วงฤดูหนาวแบบนี้ก็จะเป็นช่วงที่แล้งด้วยนะครับใครอยู่นอกเขตชลประทานจึงต้องบริหารจัดการน้ำดีๆครับเพื่อป้องกันความเสี่ยงที่จะทำให้พืชผลของท่านจะขาดน้ำและเสียหายได้นะครับ มาดูคำเตือนคำแนะนำจากกรมส่งเสริมการเกษตรจากช่วงฤดูหนาวแบบนี้จะให้น้ำแก่พืชอย่างไรก็เนื่องจากว่าฤดูหนาวนั้นมีอากาศแห้งความชื้นต่ำพืชบางชนิดอาจจะทิ้งใบเพื่อลดการคายน้ำดังนั้นการให้น้ำแก่พืชจึงต้องมีความสม่ำเสมอรดให้ถี่ขึ้นและก็รดทีละน้อยนะครับแต่ก็ไม่ควรให้น้ำในขณะที่แดดจัดและระวังอย่าให้น้ำมากจนเกินไปจะทำให้พืชเน่าและเสียหายได้นะครับ และนี่คือภารกิจ Go Green ประจำวันนี้กับโฉมใหม่ของการขับเคลื่อนสังคมไทยโดยสถานีเพื่อความมั่นคงทางสิ่งแวดล้อม Channel ไฟว์ Go Green พบกันใหม่พรุ่งนี้เพราะ นี่คือ สามร้อยสิบองศา Go Green สวัสดีครับ